ภาพนี้นิดนึงนะคะได้เห็นนักเรียนนะคะ
พฤติกรรมของการเลียนแบบ ซึ่งฝรั่งเขาพูดมาตั้งแต่วันที่ผมไป แล้วพยายามสอนข้าราชการตำรวจมาตลอด เราเชื่อว่าในส่วนของ tactical หรือยุทธวิธีเนี่ยตำรวจเนี่ยพอรู้กันบ้างแล้วครูฝึกเราก็มี แต่สิ่งที่มันขาดหายไปคือการให้องค์ความรู้ กับพี่น้องประชาชนกับลูกๆหลานๆเนี่ย ที่จะทำให้การสูญเสียเนี่ย น้อยลงหรือไม่สูญเสียเลย ผมไปประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อ 2 เดือนที่แล้วเนี่ยเกิดเหตุ Active Shooter ที่ชิคาโกพอดี ผมไปพอดีแล้วครับ เกิดใน downtown ของเขา ในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันณวันนี้เนี่ยเกิด 200 กว่าเคสแล้วครับ จนเขาสอนเด็กๆ ลูกๆ หลานๆเนี่ยตั้งแต่โรงเรียนอนุบาลเลยครับ จนกลายเป็น skill เป็นทักษะเด็กเขาจะถูกฝึกมาตั้งแต่เด็ก จนเขาโต น้องๆ พวกนี้ได้รับการฝึกสักเที่ยวสองเที่ยวเขาจะรู้ครับ ว่าเขาจะต้องไปทางไหน เขาช่วยเหลือตัวเองได้หนูๆลูกๆหลานๆเนี่ยช่วยเหลือตัวเองได้ครับ ท่านผู้ปกครองผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อได้รับการฝึกท่านจะรู้ว่าท่านจะต้องทำอะไร แต่เด็กเมื่อกี้เนี่ยครับ2 ขวบ4 ขวบ ที่เกิดเหตุที่หนองบัวลำภูไม่รู้หรอกครับ เด็กไม่รู้เรื่อง ถ้าจะตามไงตามครูครับ ตามคุณครูเห็นได้เห็นเลยอันนั้นหลังจากที่เกิดเหตุนะครับ แล้วพอ หลังจากที่ ฌาปนกิจศพหมดแล้ว ผมให้ตำรวจเนี่ยออกไปทำและในครั้งนี้ที่ออกไปทำแต่โรงเรียนเนี่ยเราเข้ามานานแล้วครับ สำคัญที่สุดคือการให้องค์ความรู้กับลูกๆหลานๆนี่แหละลูกนะ ถ้าหนูมีเหตุยิงตูมได้ยินเสียงหนูหนูวิ่งไปตรงนี้เลย จำไว้เลยนะลูกไม่ใช่รีบไปวิ่งไปถ่ายคลิปไม่เอาลูกนะคุณลุงไม่เอา ทุกวันนี้ผมรู้เนี่ยไม่ได้รู้จากลูกน้องรายงานเลยครับ รู้จากสื่อโซเชียลไม่รู้ใครถ่ายมาผมว่าเฮ้ยเกิดเหตุแล้ว ถึงได้โทรไปถามลูกน้องอีกทีอยากให้เด็กพวกนี้รอดปลอดภัย นี่คือสิ่งที่พี่อยากให้ตำรวจที่มาพวกครูฝึก สอนเด็กพวกนี้เห็นไหมเด็กที่เขาไปสอนกันเด็กมีความสุขมากเลย ต้องเลี้ยงไอติมด้วยเด็กเล็กๆมากินนั่นเสร็จต้อง
มีเหตุการณ์เนี่ยนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ จะต้องเข้ามาสู่พื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ มันจะเกิดการโกลาหล นะครับ เราจะคิดบริหารจัดการพื้นที่ยังไงนะครับ
อีกอันก็คือพวก ดินเทาดินเทาก็อยู่ในพวกนี้ เคยเล่นไหมครับมีใครเคยเล่นบ้าง
ที่อันนี้เราทำเป็น เรียกว่าเราจะทำคลิปเลยเราเอาทาง Police TV มาด้วยเราจะเก็บภาพจากที่นี่นะครับแล้วก็จะทำคลิปเผยแพร่แล้วตอนนี้ ท่านผบ.ตร.และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้คุยกันแล้วก็เรากำลังจะทำข้อตกลงการส่งครูส่งครูจะเป็นตำรวจเนี่ยนะครับครูฝึกของเราไปสอนให้กับครูครับ ที่จะต้องมารับการอบรมตามศูนย์ฝึกอบรมเราต้องเข้าใจก่อนว่าโรงเรียนที่อยู่ ในประเทศไทยมีทั้งหมด 20,000 กว่าโรงเรียน เรามีโรงพักทั้งหมด 1,400 กว่าโรงพักเราไม่สามารถที่จะเข้าโรงเรียนได้หมดหรอกครับ 20,000 กว่าโรงเรียนเราก็เลยได้คุยกันปรึกษากันแล้วท่านผบ.ก็ให้พี่ไปคุยกับกระทรวงศึกษาโดยการทำ MOU ไว้เราจะฝึก ให้กับครูซึ่งครูจะได้ไปถ่ายทอดองค์ความรู้ตัวนี้ให้กับเด็กว่าวิธีการที่เราต้องทำอะไร Run High Five Avoid E9 Defense นะครับเราก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปสอนในโรงเรียนโดยมีครูของเขาเองที่จะเป็นครูแม่ไก่เราไปสอนให้ครับเราคุยกันแล้วครับ ตรงนี้